สนับสนุนโดย Air Carrier X Inverter Plus พลาสติกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ คนรักไม้ยืนยัน ถ้าสีงานไม้ต้องเบเยอร์สุพรีม โยเกิร์ตดัชชี่
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้อยู่ด้วยกันประจำคืนวันพุธที่ 8 มิถุนายนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นกันมีข่าวดีสำหรับสายเขียวนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้เรียกว่าเฮกัน2เด้งเลยทีเดียวเฮเด้งแรกก็คือกัญชาจะไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปจะถูกกฎหมายแล้วนะครับส่วนเฮเด้งที่2ก็คือผู้ต้องหาผู้ต้องขังในคดีกัญชาจะได้รับการปล่อยตัวแถมได้รับของกลางในคดีกลับไปด้วยครับ พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนเป็นต้นไปหรือว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับการมีพืชกัญชาไว้ในความครอบครองหรือการปลูกกัญชาไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าใดก็ไม่มีความผิดเว้นแต่มีการใช้จำหน่ายสารสกัดจากกัญชาที่มีปริมาณสาร THC เกินกว่า 0.2% โดยไม่มีใบอนุญาตไม่มีใบสั่งแพทย์และไม่ผ่านอย.แบบนี้ถือว่ายังมีความผิดอยู่ครับ ส่วนใครจะสูบก็สามารถทำได้แต่ห้ามรบกวนผู้อื่นโดยเฉพาะการสูบในที่สาธารณะมีโทษจำคุก 3 เดือนปรับ 25,000 บาท ส่วนของผู้ต้องขังและผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีกัญชานั้นทางเรือนจำจะปล่อยตัวต่อไปรวมทั้งให้คืนทรัพย์สินของกลางในคดีพืชกัญชานี้ด้วยครับ กัญชาจะถูกกฎหมายแล้วนะครับแต่การรื้อฟื้นหวย2ตัว3ตัวกลับมานี่อาจจะผิดกฎหมายอยู่ครับรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามแสดงความกังวลนะครับว่าหากกองสลากมีการปลุกผีหวย2ตัว3ตัวกลับมาใหม่อาจจะต้องแก้ไขกฎหมายก่อนครับ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นห่วงว่าเรื่องนี้จะผิดกฎหมายเพราะว่าตามพรบสำนักงานสลากทำแบบนี้ไม่ได้เนื่องจากมีข้อจำกัดว่า 1. กองสลากมีอำนาจออกสลาก 2. มีอำนาจในการพิมพ์สลาก 3. มีอำนาจตามข้อ 1 และข้อ 2 แต่ศาลฎีกาบอกว่ากองสลากจะออกเลข2หลัก3หลักไม่ได้เพราะนี่คือสลากกินรวบหากทำต้องแก้ไขกฎหมายและดูข้อเสนอก่อนไปฟังเสียงครับ
ดูว่าเขาเสนอมาว่าไงถ้าเขาเสนอมาว่าไงก็จะได้ว่ากัน จะได้ปรึกษากันให้ถูกต้องว่าถ้าจะทำก็ต้องแก้ แล้วกองสลากเขาเคยคิดว่าเขาจะรื้อกฎหมายสลากเขาก็มานานแล้วนะแต่ก็ยังไม่เห็นทำ
เมื่อนักข่าวถามนายวิษณุว่าเคยเป็นจำเลยในคดีหวยบนดินมีข้อกังวลหรือไม่นายวิษณุตอบว่าไม่กังวลนะครับพร้อมกับพูดติดตลกว่าโดนอีกทีก็ได้ ส่วนเงินภาษีแต่ละปีส่วนนี้มีเยอะมากแต่จะมอมเมาประชาชนหรือไม่นายวิษณุบอกว่าเหมือนภาษีบาปสุราวันนี้ก็มีกัญชาดังนั้นหากออกเลข2ตัว3ตัวสำเร็จก็โอเคเพื่อจะได้เอาขึ้นมาบนพรมและจัดระบบเก็บภาษีให้ถูกต้องครับ กรณีทารกหญิงอายุ2สัปดาห์แขนหักระหว่างทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ตล่าสุดโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วนะครับระบุว่าสาเหตุเกิดจากการห่อผ้าที่ตรึงแขนแล้วก็มีการวางทารกที่ไม่นุ่มนวลก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนแล้วครับ นายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำผอ.โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตพร้อมคณะผู้บริหารร่วมกันแถลงกรณีทารกแขนหักระหว่างรักษาตัวด้วยภาวะสำลักน้ำคร่ำขณะคลอด ทีมแพทย์ได้แสดงความเสียใจและขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมสันนิษฐานว่าสาเหตุที่ทำให้กระดูกแขนซ้ายของทารกหักมาจากการห่อเด็กด้วยผ้าจนตรึง3จุดก็คือบริเวณแขนลำตัวและขา นอกจากนี้มีการยกวางทารกที่ไม่นุ่มนวลจึงอาจจะทำให้แขนเด็กหักได้ ส่วนแนวทางการรักษาเด็กจะใช้ผ้าดามยึดแขนที่หักเอาไว้กับลำตัว 2-3 สัปดาห์เพื่อให้กระดูกของทารกเชื่อมประสานกันเองโดยไม่ต้องเข้าเฝือกและจะตั้งกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามพ่อและแม่เด็กบอกว่าได้ไปแจ้งความแล้วนะครับและก็ยังไม่เชื่อว่าสาเหตุที่ลูกแขนหักจะเป็นไปตามที่โรงพยาบาลชี้แจงขอให้โรงพยาบาลบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งหมดในการตกลงเพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายหลังด้วยครับ ต่อกันที่เรื่องนี้นะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ไปบุกค้นที่โกดังเก็บสินค้าแถวแหลมฉบังเจอกับยาไอซ์ที่ซุกซ่อนอยู่ในรูปปั้นกว่า200กิโลกรัมเตรียมจะส่งต่อไปยังไต้หวันครับ ตำรวจสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจภูธรจังหวัดยะลาใช้อุปกรณ์ตัดเจาะปูนซีเมนต์ที่ปิดทับบนรูปปั้นโมไอจำนวน6ตัวนะครับที่บริเวณลานจอดรถเทรลเลอร์แห่งหนึ่งย่านแหลมฉบังครับ หลังจากสืบสวนพบว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติลักลอบเอาไอซ์มาซ่อนเอาไว้เพื่อเตรียมจะส่งออกไปไต้หวัน เบื้องต้นเจอไอซ์ซุกซ่อนอยู่ภายในรูปปั้นน้ำหนักกว่า200กิโลกรัมจากการสืบสวนยังทราบว่ารูปปั้นเหล่านี้ถูกนำเข้ามาจากไต้หวันตั้งแต่ปี 63 โดยขนส่งสินค้ามาทางเรือขึ้นที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีจากนั้นส่งไปที่โกดังในจังหวัดสมุทรสาครคาดว่าที่นั่นเป็นจุดที่บรรจุยาเสพติดนะครับก่อนจะเคลื่อนย้ายกลับมาที่ลานจอดแห่งนี้เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมเพื่อเตรียมจะส่งกลับไปที่ไต้หวันในวันที่ 13 มิถุนายนนี้แต่ถูกตำรวจเข้ามาตรวจสอบไว้ได้ก่อนครับ จากยาไอซ์ไปต่อที่ยาบ้ากันบ้างนะครับรวบตัวได้แล้วครับสำหรับ2อาสาสมัครกู้ภัยที่เป็นสามีภรรยากันใช้รถกู้ชีพลักลอบขนยาบ้ากว่า 2,400,000 เม็ดแล้วก็ฝ่าด่านหนีไปหลังจากหลบหนี4วันสุดท้ายไม่รอดครับ กรณีนี้เป็นข่าวครึกโครมเลยนะครับเมื่อวันที่5 มิถุนายนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสองสามีภรรยาที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยขับรถกู้ชีพพยาบาลฝ่าด่านตรวจหนีการจับกุมของตำรวจก่อนจะเอารถที่มียาบ้า 2,400,000 เม็ดไปจอดทิ้งไว้ในเขตมีนบุรีแล้วก็มีเพื่อนกู้ภัยอีกหนึ่งคนมารับจากจุดที่ทิ้งรถ ผ่านมา4วันที่สุดแล้วช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจตามไปจับกุมตัวคนที่พาหนีได้แล้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราทราบชื่อก็คือนายไอซ์นะครับนอกจากนี้ยังสามารถจับกุมสองสามีภรรยาก็คือนายจิรายุทธและนางสาวทิพวรรณไว้ได้ด้วยขณะที่ทั้งคู่กำลังหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชะเมารอยต่อระหว่างจังหวัดระยองและจันทบุรี เบื้องต้นได้คุมตัวไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2แล้วนะครับ ศาลสั่งจำคุก1เดือนปรับ 3,000 บาทแล้วก็สั่งให้ริบรถมอเตอร์ไซค์ของกลางด้วยนะครับจากกรณีที่แว้นรุ่นใหญ่เป็นชายอายุ 49 ปีขี่มอเตอร์ไซค์แบบนอนหงายแล้วก็พนมมือไหว้สวยสุดท้ายไม่รอดครับ พอคลิปนี้คลิปเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะนอนหงายไหว้สวยแค่ไหนสุดท้ายไม่รอดอยู่ดีครับเพราะการขับขี่แบบนี้สุดอันตรายจริงๆต่อเพื่อนร่วมท้องถนนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพหลโยธินขาล่องอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับตำรวจคุมตัวชายในคลิปได้ส่งฟ้องต่อศาลแขวงนครสวรรค์ในข้อหาขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นและขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถซึ่งเจ้าตัวก็ให้การรับสารภาพทุกข้อหาครับก่อนหน้านี้ยังบอกด้วยว่ากว่าจะขี่แบบนี้ได้เนี่ยต้องซ้อมเป็นร้อยๆรอบเลยนะ อย่างไรก็ตามศาลปราณีลดโทษให้กึ่งหนึ่งครับคงเหลือจำคุก1เดือนปรับ 3,000 บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญา2ปีแต่สั่งให้ริบรถมอเตอร์ไซค์ของกลางเอาไว้ด้วยครับ ที่ต่างประเทศเกิดเหตุสลดนะครับเมื่อมีรถไฟตกรางในประเทศอิหร่านส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเกือบ70คนครับ สำนักข่าวท้องถิ่นของอิหร่านรายงานว่าเหตุรถไฟตกรางครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทางรถไฟเชื่อมระหว่างเมืองทาบาสกับเมืองยาสทางตะวันออกของประเทศ รถไฟที่ประสบเหตุเป็นรถไฟโดยสารแบบ7ตู้นะครับพบว่าตกรางไป4ตู้เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย17รายบาดเจ็บอีกกว่า50คนในจำนวนนี้อาการหนักสาหัสหลายคนครับ จากการตรวจสอบพบว่ารถไฟขบวนนี้บรรทุกผู้โดยสารมาราวๆ350คนส่วนสาเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจากการชนกับรถขุดข้างทางที่จอดไว้เตรียมจะซ่อมแซมรางรถไฟครับ ช่วงหน้าก็10สตาร์บันเทิงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
ใส่แมสเว้นระยะห่าง ล้างมือ 12 วิถีประชา ลงมือทำทันที
สวัสดีค่ะอยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะอยู่ด้วยกันในวันพุธกลางสัปดาห์แล้วมีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะข่าวแรกของเรามาตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีของเกรซ กาญจน์เกล้าที่ถูกมิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างใช้ชื่อไปหลอกให้คนอื่นมาร่วมทำธุรกิจนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็เดินทางไปแจ้งความแล้วค่ะ วันนี้เวลา 11 นาฬิกานะคะนางเอกสาวเกรซ กาญจน์เกล้าเดินทางมาที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเขาแจ้งความดำเนินคดีเพจปลอมค่ะที่แอบอ้างชื่อแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายนะคะโดยเธอบอกว่าได้รับทราบข้อมูลจากพี่บุ๋มปนัดดา DM มาใน IG ค่ะว่ามีมิจฉาชีพน้องรู้จักไหมแล้วนี่คือเพจของน้องหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่ใช่เลยค่ะเขาบอกว่ามีการหลอกผู้เสียหายไปทำธุรกิจที่ทราบมาก็หลายเคสนะคะมากสุดเนี่ย 100,000 บาทต่อคนเลยค่ะจึงรีบมาแจ้งความเลยทันทีแล้วก็ต้องตามล่าหาตัวให้ได้ค่ะ
คือเขายังไม่หยุดนะคะเขาก็ยังคงยิง boost post ต่อ ก็ยังทำการหลอกอยู่ ยังการทำการหลอกชักจูงโน้มน้าวให้ร่วมธุรกิจอยู่โดยการที่บอกว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์
มาต่อกันที่ดาราสาววุ้นเส้นนะคะวิริฒิพานั่นเองที่หลังจากซุ่มคบหาดูใจกับหนุ่มนักธุรกิจได้3 ปีนะคะเธอก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของความรักค่ะบอกเลยว่าความรักครั้งนี้ไม่ต้องการแสงนะคะจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในความรักขนาดนั้นด้วยค่ะ ล่าสุดวุ้นเส้นได้เปิดใจถึงรักครั้งนี้นะคะกับนักธุรกิจนิกธนภูมิกุลค่ะว่าไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องความรักก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะก็ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดยิ่งใหญ่แค่อยากรอให้มั่นใจแล้วค่อยเปิดค่ะความรักเกือบ3 ปีก็ต้องดูกันต่อไปรอบนี้เลยขอเบาๆตอนนี้ก็แฮปปี้ดีค่ะ
ที่ผ่านมาเราก็เปิดแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบรู้สึก smooth มาก เพราะฉะนั้นตอนนี้วุ้นก็คิดว่าไม่ได้ปิดแต่ว่าใช้ชีวิตแบบไม่ได้มีแสงตลอดเวลาก็ได้
มาต่อที่อีกหนึ่งสาวนะคะสำหรับโมอามีนา นอกจากจะสวยและยังใจบุญอีกด้วยนะคะล่าสุดได้มอบเงิน 200,000 บาทให้กับมูลนิธิเพื่อนหญิงเพื่อดำเนินการในเรื่องสิทธิสตรีค่ะ นักแสดงสาวโมอามีนาร่วมแคมเปญกับภาคเอกชนนะคะมอบเงิน 200,000 บาทให้มูลนิธิเพื่อนหญิงเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการดำเนินการให้ความช่วยเหลือและก็แก้ไขปัญหาสังคมต่อไปค่ะซึ่งโมอามีนาก็บอกว่าประเทศเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มานานแล้วนะคะทั้งเรื่องของสิทธิสตรีการทำร้ายผู้หญิงส่วนตัวเคยช่วยเหลือผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องนี้ด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงควรจะมีสิทธิเสรีภาพมากกว่านี้ค่ะ
ประเทศเราอะค่ะมันมีปัญหานี้มาค่อนข้างนานแล้วนะคะในเรื่องของสิทธิสตรีแล้วก็การทำร้ายผู้หญิงหรือสังคมความเป็นอยู่ที่เกี่ยวกับเพศสตรีนะคะหนูเป็นการช่วยเหลือแบบเคส by เคสมาส่วนใหญ่หนูไม่เคยมาช่วยเหลือทางมูลนิธิหรือว่าไม่เคยเข้าถึงว่าในมูลนิธิมีผู้หญิงที่ได้รับความกระทบกระเทือนทั้งร่างกายและจิตใจอย่างไรบ้างเงี้ยค่ะจริงๆก็มีความสนใจแล้วก็อยากจะช่วยเหลือก็ยินดีมากกับทางอเล็กซิสค่ะที่ชวนโมมาร่วมโครงการวันนี้ค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักพุฒจุ๋ยด้วยนะคะหลังจากรอคอยมานานค่ะในที่สุดก็สมหวังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วค่ะ ยินดีกับสามีภรรยาจุ๋ยวรัทยาและก็พุทธพุทธิชัยด้วยนะคะล่าสุดขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยหลังพยายามแล้วก็รอคอยลูกน้อยมานานค่ะซึ่งพุทธจุ๋ยก็ได้ประกาศข่าวดีว่าลูกคนแรกมาแล้วผ่านทาง IG นะคะโดยทั้งคู่ได้โพสต์รูปพร้อมกับภาพอัลตราซาวด์แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะบอกว่าในที่สุดก็สำเร็จพีเจน้อยมาแล้วนะคำอวยพรที่ทุกๆคนได้อวยพรเราสองคนตั้งแต่ตอนแต่งงานอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เอาใจช่วยส่งกำลังใจดีๆมาตลอดเขาคือของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดที่ใกล้จะถึงของเราทั้งคู่จริงๆค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกาสวยๆสักเรือนหนึ่งนอกจากจะใช้ได้หลากหลายโอกาสแล้วนะคะก็ยังต้องดูดีเหมาะกับเราด้วยวันนี้ทิชามีเซตนาฬิกาขายดีอันดับหนึ่งจาก 29 ช้อปปิ้งมาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมครับว่านาฬิกาข้อมือที่เราใส่นั้นสามารถบ่งบอกได้ถึงบุคลิกของคนใส่ครับ แต่ว่าวันนี้เรามีนาฬิกาข้อมือไมกี้สินค้าขายดีจาก 29 ช้อปปิ้งวันนี้จัดมาเป็นแบบแพ็คคู่ครับสำหรับเซตนาฬิกาข้อมือไมกี้คอลเลกชัน luxury นี้นะครับสำหรับแบบแรกนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ 2 กษัตริย์ หน้าปัดขาว ดูคลาสสิกหรูหราครับ และอีกหนึ่งเรือนครับเป็นสายสแตนเลสสีเงินหน้าปัดดำครับดูเท่ภูมิฐานแล้ววันนี้นะฮะเราจะมาพร้อมกับการรับประกันอีก 1 ปีเต็มๆครับมีปัญหาเราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีครับและที่สำคัญครับวันนี้เรามาพร้อมกับของแถมสุดอลังการจัดไปเซตนี้ครับแต่ถ้าตอนนี้คุณโทรมาณตอนนี้พิเศษที่เบอร์ 02 100 7066 เราแถมฟรีอีกหนึ่งสิ่งก็คือนี่ฮะเสื้อยืดสีดำอีกหนึ่งตัวทันทีครับผมทั้งหมดนี้ครับคุณจ่ายเพียงแค่ 1,490 บาทเท่านั้นครับรีบโทรมาเลยครับที่เบอร์ 02 100 7066 ครับ
โปรโมชั่นดีขนาดนี้ต้องรีบโทรเลยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ